มาพอดีเดินมาเจอ มะนาวต้นนี้ครับ ดกมากครับเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับ ดกมากครับ พอดีเดินมาเจอครับ ดูครับข้างบน ติดเยอะมากครับต้นนี้ ต้นเดียวนี่10 กิโลกว่านะครับคิดว่า มาดูด้านนี้ครับ เยอะมากครับ อันนี้ พันธุ์แป้นพิจิตรนะครับ อันนี้คือ ต้นชูรสครับ ต้นชูรส เขาเอากิ่งเขามาค้ำกิ่งมะนาวไว้เขาแตกขึ้น มาค้ำกิ่งนี้ไว้ นี่เขาไม่ตายเขาก็แตกขึ้นเฉย ยอดสวยเลยครับยอด เอาไปลวกกินนี่อร่อยครับ นี่ ผมปลูกไว้ ในวงบ่อครับ วงบ่อแต่ว่า ไม่ได้ ปิดก้นบ่อครับ นี่เถาวัลย์ ดึงออกสักหน่อย ดึงออกซะหน่อย พริกขี้หนู พริกขี้หนูเกิดเต็มเลยครับ นี่ไม่ได้ปลูกนะครับ คือ นกนะครับ นกเขากินเม็ดพริก แล้วก็มา ขี้ใส่แล้วครับ เกิดเป็นพริก ขี้หนูนี่ครับ มีเต็มเลยนะครับ มีเต็มเลยครับ ผสม ปนเปกันอยู่ในสวนมะนาวครับ ดูครับผมเอาส้มโอเสริมรากครับ อันนี้คือ ต้นกล้า เมล็ดส้มโอนะครับ เอามาเสียบเข้านี่เลย อันนี้ดูเห็นราก เดี๋ยวต้องเอาดินมาถมอีก ดินยุบลงรากโผล่เลย เดี๋ยวมาดู ใต้พุ่มเขาครับ